มีเครื่อง skimmer ติดอยู่ นอกจากคุณจะได้ฟังคลิปนี้แล้วคุณจะรู้วิธีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปจะขึ้นที่หน้าจอนะครับ อันนี้เหตุเกิดที่เวียนนานะครับ เวียนนากรุงเวียนนา ก็จากภาพนะครับเห็นว่า อยู่หน้าโรงแรมอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ แล้วก็จะมีตู้ ATM อยู่นะครับ ซึ่งเนี่ยตู้ก็เหมือนตู้ปกติทั่วไปนะครับ มีตู้ ATM อยู่ แล้วคุณดูสังเกตตรงไฟเขียวแวบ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 คุณสังเกตดูว่ามันก็เหมือนปกติที่เราเคยดูมานะครับ แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ แต่คุณลองนะครับ ลองดูตามภาพนะครับ ปึ๊บไฟเขียวแวบแวบลองเอามือดึงดูลองเอามือดึงดู ปึ๊บออกไหมดึงออกอ้าวดึงออกนะครับ สังเกตดูว่ามันเหมือนมากจริงๆนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีสมัยนี้เครื่องพิมพ์3มิติเครื่องอะไรต่างๆนานามันอยู่ใกล้ตัวเรามาก คุณดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อีกเครื่องหนึ่งไม่สามารถดึงออกได้แสดงว่าเครื่องนี้ปลอดภัยนะครับ เครื่องนี้ปลอดภัย และคุณลองพลิกดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีอุปกรณ์ชิปเล็ก ๆ อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่คือเหตุการณ์จริงนะครับ อีกตู้หนึ่งกำลังมีคนมากดเงินอยู่ ซึ่ง ผู้ที่ตรวจพบเขาก็บอกว่า ตู้นี้ปลอดภัยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับคนเอเชียนั้นเขาก็บอกว่า โอ้ มันมีจริงๆเหรอเขาก็ตกใจมันกำลังกดเงินอ้าว คนที่เจอก็บอกคุณปลอดภัยแล้ว เห็นไหมครับว่ามันง่ายมาก อุปกรณ์เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ดูครับทำออกมาเหมือนเด๊ะๆนะครับ ตู้ ATM อยู่ข้างกันนะครับ เห็นไหมฮะ สองตู้นะครับ ตู้หนึ่ง skimmer ตู้หนึ่งไม่มี เห็นไหมครับ มันใกล้ตัวคุณมาก คุณกดเงินคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันมี skimmer ไหมนะครับแล้วเราจะทำยังไงล่ะ ในการป้องกันนะครับ ทุกครั้งที่เรากดเงินมีวิธีทำยังไงนะครับหนึ่งเลยเนี่ยคุณนะครับก่อนกดเงินทุกครั้งให้มองให้รอบนะครับ มองบนมองซ้ายมองขวาของตู้ ATM เนี่ยว่ามีกล้องติดอยู่ไหมนะครับบางทีเขาแค่เอากล้องเล็กๆนะครับเดี๋ยวนี้มันมีกล้องรูเข็มกล้องแบบกล้อง นิ้วโป้งนะครับอันเล็กนิดเดียวกล้องกระดุมเนี่ยเอาไปแปะไว้นะครับเขาสามารถดูบัตรของคุณได้ดูรหัสของคุณได้ คุณก็มองให้ทั่วว่ามันมีหรือเปล่า ถ้าเป็นกล้องของธนาคารไม่เป็นไรนะครับ มันก็โอเคอยู่ข้างบนคุณเอาตัวคุณบังได้ แต่ถ้าบริเวณตู้ ATM สี่เหลี่ยมเนี่ยถ้ามีถือว่าผิดปกติแล้วนะครับ ให้รีบแจ้งธนาคารนะครับ หรือแจ้ง 191 มาก็ได้นะครับ2นะครับ ก่อนเสียบบัตรเอามือจับทุกครั้งนะครับไอตัวช่องเนี่ยถ้ามันมีอย่างในรูปเนี่ยเป็นกลมๆเนี่ยลองดึงเลยนะครับ ถ้าเป็นของธนาคารจริงมันต้องดึงไม่ได้ แต่ถ้าดึงเกิดหลุดออกมาแล้วมันพังก็ไม่เป็นไรครับ คุณก็บอกธนาคารว่าคุณตรวจสอบนะครับ ว่ามันมีเครื่อง skimmer ไหมเคยดูจากคลิปก็เลยตรวจสอบดูนะครับ ก่อนเสียบบัตรทุกครั้งครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็แผงนะครับ แผงวงจรที่เป็นสี่เหลี่ยมที่มีตัวเลขนะครับ ลองเอามือจับดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมา ถ้าดึงได้ก็อาจจะมีเครื่อง skimmer ตัวกดรหัสบัตรเอาไว้นะครับ เขาอาจจะอันเนี้ยจะใช้ร่วมกับกล้องนะครับ คือมีรหัสบัตรแล้วข้างบนเป็นกล้องนะครับ ก็ต้องระวังตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เท่านี้ก็คร่าวๆก็พอโอเคแล้วครับก็คือเบื้องต้นนะครับ ทุกครั้งที่กดเงินให้ดูด้านหลังด้วยดูซ้ายดูขวาว่ามีใครมายืนมองคุณอยู่ไหมถ้ามีเนี่ยก็ถือว่าอาจจะมีพิรุธก็ต้องให้ระวังนะครับถ้าจะกดเงินเยอะก็บางทีก็เป็นโจรต่อหน้าต่อตาเลยเห็นเรากดเงินเยอะวิ่งชิงไปก็มีนะครับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับง่ายๆนะครับวิธีการตรวจสอบผมก็ใช้วิธีนี้แหละทุกครั้งที่กดเงินนะครับก็อยากให้ระวังกันนะครับเดี๋ยวนี้มันง่ายมากเกี่ยวกับสกิมเมอร์ของเนี่ยมันบัตรเครดิตเนี่ยมันง่ายจริงๆนะครับผมคิดจะทำผมยังทำได้เลยเพราะฉะนั้นให้คุณระวังตัวเองดีที่สุดและที่สำคัญอย่าลืมเตือนนะครับเตือนคนที่คุณรักนะครับเตือนคนรู้จักเตือนคุณพ่อคุณแม่เตือนเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับว่า เนี่ยมันง่ายแชร์คลิปนี้ให้เขาดูก็ได้ครับบอกเขาเลยว่าต้องระวังกันนะเพื่ออะไรก็เพื่อเงินของเราเองแหละนะกว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทละสตางค์มันยากมากนะครับเจอพวกมิจฉาชีพพวกนี้ ถ้าเจอ อย่าลืมนะครับถ้าเจอนะครับพวกนี้ให้รีบแจ้งตำรวจนะครับโทร191หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารทางเราจะได้สืบสวนจับกุมพวกนี้มาดำเนินคดีให้ได้เพราะรู้สึกว่าการกระทำแบบนี้มันเอาเปรียบคนอื่นเกินไปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับกับทุกคนถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์นะครับให้คนอื่นได้รู้คือผมทำคลิปนี้มาก็หวังดีอยากจะให้ทุกคนรู้ด้วยกันจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับไว้ถ้ามีอะไรมาเตือนกันผมจะมาอัดคลิปให้ฟังกันใหม่ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ